สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อน้อง เรามาแก้ตามตามความคิดพลิกชีวิตด้วยไพ่พาเมล่ากันนะคะ เอาล่ะ หนูรู้สึกว่าหนูต้องพูดนะคะ หากพี่กำลังรู้สึกว่างานไม่ก้าวหน้ามีแต่ปัญหา มันเบื่อ มันเซ็ง ทั้งความรักการงานการเงิน มองไม่เห็นอนาคตเลย มันเครียด มันรู้สึกว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นความจริงไปหมดเลย ปรึกษาใครก็ไม่ได้ มันเครียดไปหมดจนตอนนี้ไมเกรนขึ้นแล้วนะ อย่าห่วงนะคะ อยากจะบอกกับพี่ๆว่า ถึงแม้ความยุติธรรม คนที่มาช่วยเหลือน่ะ จะมาช้านิดนึง แต่ก็มานะ ต้องบอกว่า พี่ จะได้กลับมายืนอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนเลยนะคะ
และแวะมาแก้กรรมตามความคิด พลิกชีวิตด้วยไพ่พาเมล่าด้วยกันนะคะ กรุณาหมุนคลื่นความถี่ของคุณให้ตรงกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบายทุกคน และเจอกันใหม่นะคะ